นี่คือช่วงเวลาที่โลกต้องหันมามองภัยธรรมชาติที่กำลังคุกคามมนุษยชาติอย่างต่อเนื่องพายุไต้ฝุ่นฟุงหว่องกำลังเตรียมขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์หลังจากพายุคัลแมกีเพิ่งถล่มไปไม่นาน แต่รอเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องพายุธรรมดาธรรมดาแต่เป็นเรื่องที่บอกใบ้วิกฤตสภาพอากาศที่ใหญ่กว่านั้นมากมายและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปมาดูกันว่าเรื่องราวนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในโลกของเราได้อย่างไร ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 สำนักข่าว CNN รายงานข่าวสำคัญเกี่ยวกับพายุไต้ฝุ่นใหม่ชื่อฟุงหว่อง FUNGWONG ซึ่งชาวบ้านในฟิลิปปินส์เรียกว่าอูวาน อูเวนพายุลูกนี้กำลังพัฒนาเป็นภัยคุกคามครั้งใหม่สำหรับฟิลิปปินส์ที่เพิ่งเริ่มฟื้นตัวจากการถูกพายุลูกก่อนหน้า คัลแมกีถล่มอย่างหนักฟุงหว่องจะกลายเป็นพายุลูกที่สองในรอบไม่กี่สัปดาห์ที่กระหน่ำประเทศนี้ ชาวบ้านในเส้นทางที่พายุจะผ่านได้รับคำเตือนอย่างเร่งด่วนให้อพยพออกจากพื้นที่เพื่อหลีกหนีลมพายุรุนแรงและคลื่นทะเลที่อาจทำลายชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างหาย ยั่วหลวงนักพยากรณ์อากาศคาดการณ์ว่าฟุงหว่องอาจเพิ่มความแรงจนกลายเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นก่อนที่จะขึ้นฝั่งชายฝั่งตะวันออกในวันอาทิตย์นี้ วันที่ 9 พฤศจิกายน เบนิสัน เอสตาเรจาผู้เชี่ยวชาญด้านพยากรณ์จากสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติฟิลิปปินส์ PAGASA ได้เผยแพร่ข้อมูลผ่านสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าวงลมขนาดยักษ์ย้ายของฟุงหว่องซึ่งมีรัศมีกว้างถึง 1,500 กิโลเมตรกำลังพัดพาอาณาจักรฝนตกหนักและลมแรงเข้าไปในบางส่วนของฟิลิปปินส์และอาจครอบคลุมเกือบทั้งประเทศได้เลยเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพวงลมขนาดใหญ่เท่านี้เหมือนกับการที่พายุกำลังกอดประเทศทั้งหมดเอาไว้ทำให้ฝนตกหนักและลมแรงกระจายออกไปทั่วทุกมุม ตั้งแต่เช้าวันที่ 8 พฤศจิกายนพายุฟุงหว่องกำลังเคลื่อนตัวผ่านทะเลฟิลิปปินส์ด้วยความเร็วลมคงที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและลมกระโชกสูงสุดถึง 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง PAGASA ได้ออกคำเตือนฉุกเฉินให้ชาวบ้านในพื้นที่ราบลุ่มและชายฝั่งรีบอพยพไปยังที่สูงขึ้น และสั่งห้ามกิจกรรมทางทะเลทั้งหมดเพราะคาดว่าจะมีลมพายุรุนแรงและคลื่นทะเลที่อาจพัดถล่มทำลายล้างในเกาะลูซอนซึ่งเป็นเกาะที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในประเทศและเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงมะนิลารวมถึงหมู่เกาะวิซายัสและเกาะซีอากาวซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม สำหรับผู้ที่รักการเล่นเซิร์ฟ หลายสายการบินรวมถึงฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ได้ยกเลิกเที่ยวบินจำนวนมากตามที่สำนักงานการบินพลเรือนฟิลิปปินส์รายงานและหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาได้อัปเกรดสถานะของฟุงหว่องให้เป็นไต้ฝุ่นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายนเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากลดสถานะของพายุคัลแมกีลง ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นประเทศที่คุ้นเคยกับพายุไต้ฝุ่นมานานได้เผชิญกับพายุที่มีชื่อเรียกถึง 21 ลูกในปีนี้โดยไม่มีช่วงพักผ่อนให้โล่งใจเลยอย่างที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระบุและนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจมากขึ้นมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเป็นแหล่งกำเนิดพายุเขตร้อนที่เกิดบ่อยที่สุดในโลกแต่ในช่วง 8 ปีที่ผ่านมาอุณหภูมิมหาสมุทรได้ทำสถิติสูงสุดทุกปีมหาสมุทรที่ร้อนขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มนุษย์ก่อขึ้นได้ให้พลังงานมหาศาลแก่พายุเหล่านี้ในการเพิ่มความรุนแรงวิกฤตสภาพภูมิอากาศนี้กำลังเร่งปฏิกิริยา หาให้ฝนตกหนักขึ้นเพราะอากาศอุ่นสามารถกักเก็บความชื้นได้มากขึ้นก่อนที่จะเทลงสู่เมืองและชุมชนต่างๆดังที่เราเห็นในเอเชียตะวันออกเฉียงในสัปดาห์นี้แต่รอเดี๋ยวนี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องที่มีความขัดแย้ง บางคนอาจบอกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นภัยคุกคามที่มนุษย์เราสร้างเองแต่มีเสียงที่ต่างออกไปที่มองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรธรรมชาติของโลกหรือแม้แต่โอกาสสำหรับนวัตกรรมในการปรับตัวคุณคิดอย่างไรมนุษย์เราควรรับผิดชอบมากขึ้นหรือไม่ ฟิลิปปินส์กำลังเผชิญกับฤดูพายุที่ยาวนานและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยหน่วยงานกู้ภัยกำลังเร่งฟื้นฟูพื้นที่ที่ถูกพายุคัลแมกีทำลายขณะที่ชาวบ้านเตรียมพร้อมรับมือฟุงหว่องด้วยความวิตกกังวลรัฐบาลจึงเรียกร้องความช่วยเหลือจากนานาชาติเพื่อเสริมสร้างระบบเตือนภัยและโครงสร้างพื้นฐานป้องกันภัยซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการที่ประเทศต่างๆต้องร่วมมือกันในยุคโลกาภิวัตน์นี้ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งพายุฟุงหว่องจะขึ้นเหนือและไม่กระทบประเทศไทยโดยตรงแต่จะมีผลกระทบทางอ้อมที่เราไม่ควรมองข้าม ตามการคาดการณ์จากสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติฟิลิปปินส์ศูนย์กลางของพายุลูกนี้ตั้งอยู่ที่ทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตก และคาดว่าจะพัดผ่านเกาะลูซอนทางตอนเหนือซึ่งอาจนำมาซึ่งฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในหลายพื้นที่รวมถึงกรุงมะนิลาหลังจากนั้นพายุจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนเหนือและมีแนวโน้มที่จะมุ่งหน้าสู่เกาะไหหลำหรือชายฝั่งตอนใต้ของจีนก่อนที่จะอ่อนกำลังลงเมื่อเข้าใกล้แผ่นดินใหญ่ของจีนตอนใต้ซึ่งอาจส่งผลให้เวียดนามตอนเหนือและลาวตอนบนประสบกับฝนตกหนักในช่วงวันที่ 10-11 พฤศจิกายน 2568 เพื่อ ให้เห็นภาพชัดขึ้นลองนึกถึงพายุเป็นเหมือนลูกบอลใหญ่ที่กลิ้งผ่านภูมิภาคต่างๆและปล่อยพลังงานออกมาเป็นฝนและลม แม้ประเทศไทยจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากพายุฟุงหว่องแต่จะมีอิทธิพลทางอ้อมโดยเฉพาะในภาคใต้และอ่าวไทยที่คาดว่าจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นและคลื่นลมแรงขึ้นในช่วงวันที่ 9-12 พฤศจิกายนเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังแรงขึ้นตามอิทธิพลของพายุที่เคลื่อนตัวใกล้เคียงพื้นที่นี้สอดคล้องกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่น JMA และเวียดนาม NCMF ที่ยังประเมินตรงกันว่าพายุจะอ่อนกำลังลงก่อนขึ้นฝั่งจีนทำให้เส้นทางของพายุครั้งนี้น่าจะสิ้นสุดลงบริเวณชายฝั่งตอนใต้ของจีนโดยไม่พัฒนาเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับรุนแรง อ่านข่าวอื่นเพื่อเข้าใจภาพรวมมากขึ้น โลกร้อนอาหารหมดทำให้หมีญี่ปุ่นออกจากป่าบุกชุมชนเพราะหิวโซ https://www.tips.or.th/news/content/358349 คันแมกีล่มเวียดนามฆ่าชีวิต 5 คนและทำให้ไฟดับกระทบชาวบ้านจำนวน 1.3 ล้านคน https://www.tips.or.th/news/content/358345 ในที่สุดแล้วพายุเหล่านี้ไม่ได้แค่ทำลายแต่ยังเป็นสัญญาณเตือนให้เราเห็นถึงความเปราะบางของโลกในยุคโลกร้อนคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัญหาระดับโลกที่เราต้องแก้ไขร่วมกันหรือบางคนอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราควรปรับตัวได้เองมาเจรจากันในส่วนความคิดเห็นกันเถอะคุณมีมุมมองแบบไหนและอะไรคือทางออกที่ดีที่สุดในสายตาของคุณ